สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็จะมาพบกันนะคะในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ครูผู้สอนนะคะก็คือครูแป้งค่ะ ค่ะวันนี้เราจะขึ้นบทใหม่นะคะ ก็คือบทที่สิบสองนะคะ เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องสี่สิบพระดาบส แต่ในชั่วโมงแรกที่เราจะเรียนเราจะเรียนเรื่องการโฆษณานะคะค่ะเรามารู้จักคำว่าการโฆษณา ก็คือการเขียนหรือการพูดโฆษณาคือการจูงใจให้กระทำตามความต้องการของผู้โฆษณา ด้วยวิธีการเลือกใช้ถ้อยคำที่ดึงดูดความสนใจ การใช้ภาพใช้รูปแบบการนำเสนอแปลกใหม่ พยายามให้ผู้อ่านผู้ดู หรือผู้ฟังเห็นประโยชน์ของสิ่งที่โฆษณาการโฆษณาส่วนใหญ่ใช้ในการขายสินค้า พบได้จากสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ วิทยุ ซึ่งมักให้ข้อมูลด้านคุณภาพสินค้าเกินความเป็นจริง เช่น ตัวอย่างนะคะ เปิดปุ๊บติดปั๊บ รับเสียงได้ทุกทิศ ต้องวิทยุดีดี ยี่ห้อว้าวว้าว ซื้อได้ในราคาประหยัดทุกร้านค้าเครื่องเสียงทั่วไป ค่ะตัวอย่างที่สองก็คือ ลูกอมรสดีเย็นซ่า อมแล้วสดชื่นตลอดวัน ต้องอมซูซ่าซูซ่า อันนี้ก็คือการโฆษณานะคะ ค่ะต่อไปเป็นการพิจารณาข้อเท็จจริงจากโฆษณานะคะ การฟังดูหรืออ่านโฆษณา ควรพิจารณาข้อเท็จจริง ความน่าเชื่อถือได้ของคำโฆษณา และหากเป็นไปได้ควรทดลองตรวจสอบสินค้าก่อนซื้อทุกครั้ง เพื่อที่จะได้สินค้าที่มีคุณภาพเช่น คำโฆษณา ลูกอมรสดี พิจารณาข้อเท็จจริง ดีจริงหรือ คำโฆษณา เย็นซ่า พิจารณาข้อเท็จจริง เย็นซ่าจริงหรือไม่ คำโฆษณา อมแล้วสดชื่นตลอดวัน พิจารณาข้อเท็จจริง เป็นไปได้ยากที่จะอมเม็ดเดียวแล้วสดชื่นตลอดวัน ถ้าอมเม็ดเดียวแล้วสดชื่น จะให้สดชื่นตลอดวัน ก็คงต้องอมต่อต่อกันทั้งวัน การที่จะให้สดชื่นตลอดวัน มีวิธีอื่นอีกไหม ตัดสินใจ ถ้าต้องการความสดชื่น จะซื้อลูกอม ซูซ่าซูซ่า เพื่ออมตลอดวัน หรือจะใช้วิธีอื่นๆ การเขียนโฆษณา การเขียนโฆษณาเชิญชวนจะต้องมีรายละเอียดครบถ้วน รูปแบบการเขียน และถ้อยคำสำนวน เป็นภาษาทางการ หรือกึ่งทางการก็ได้ ตามแต่เห็นเหมาะสมเช่น ตัวอย่างนะคะ คัดเลือกศิษย์เอกของสำนัก คนเดียวเท่านั้นที่จะได้รับการถ่ายทอดวิชา สนใจสมัครได้ที่สำนักบรรณศิษย์ฤาษี วันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบ นาฬิกา อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่สอง อย่าพลาด ฝีมือดี มีความตั้งใจ ได้งานแน่นอน พบกันที่สนามศาลากลาง จังหวัดทุกจังหวัด ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสาม นาฬิกาถึง สิบหก นาฬิกา อ่า อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ข้าวออกรวงเร็ว เมล็ดสมบูรณ์ ผลผลิตสูง ต้องปุ๋ยหมัก ลุงดำ ค่ะ เนื้อเรื่องการเขียนโฆษณานะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ นักเรียน เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจไหมคะ อ่า นักเรียนน่าจะเข้าใจนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ยาก เพราะว่าเราก็พบเจอนะคะ จากสิ่งพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์นะคะ ทุกวันนี้ก็จะมีสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ที่เราพบเจอนะคะ ในเรื่องการโฆษณานะคะค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะสั่งงานนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า ในข้อที่สองใหญ่ แล้วก็ข้อที่สามใหญ่นะคะ โดยคำถามข้อที่สองใหญ่เขาถามว่า ถ้านักเรียนต้องการซื้อสินค้า จะใช้ข้อมูลใดในการตัดสินใจซื้อ เขียนแผนผังความคิดให้ชัดเจน อ่า นักเรียนก็เขียนชื่อสินค้าลงไปนะคะ และตอบให้ครบนะคะ ทั้งแปดข้อ เช่น สินค้าที่เราจะเลือก เช่นตัวอย่างคุณครูยกตัวอย่างปลากระป๋องนะคะ นักเรียนก็ยกตัวอย่างไปนะคะ ว่านักเรียนจะต้องการซื้อเนี่ย จะต้องใช้ข้อมูลใดในการเลือกซื้อหรือว่าตัดสินใจซื้อนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องดูวันเดือนปีที่ผลิตใช่ไหมคะ แล้วก็ดูว่าบุบไหมข้างฝานะคะ หรือว่าสีสัน อะไรต่างๆ นักเรียนก็พิจารณาดูนะคะ ต่อไปข้อที่สามเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสเป็นเจ้าของ ผลิตภัณฑ์ นักเรียนจะผลิตสินค้าอะไร ให้ออกแบบสินค้า ตั้งชื่อ และเขียนคำโฆษณา วาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ การที่เราจะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองเราก็จะต้องชื่นชอบก่อนนะคะ เช่น ผลิตภัณฑ์ เช่นนักเรียนจะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำยาปรับผ้านุ่ม ชื่อสินค้านักเรียนก็ บอกชื่อสินค้านะคะว่าชื่อสินค้าอะไร แล้วก็ภาพสินค้าแล้วก็คำโฆษณาที่นักเรียนจะเชิญชวนให้เขาสนใจที่จะเลือกซื้อสินค้าของเรานะคะ จะต้องประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ชื่อสินค้า ภาพสินค้าที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็คำโฆษณาเชิญชวนนะคะ อันนี้ก็คือ การที่จะขายของดีนะคะ เราต้องเราต้องออกแบบสินค้าให้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้ เนื้อหาก็ได้จบลงแล้วนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ